อ่ะ เฮ้ยมันจืดงี้วะ
แต่ว่า สั่งน้ำเปล่านะครับ
ว่าไงนะ แกไม่มีสิทธิ์มาเถียงฉันรู้ไหม
ครับผม
ไปเอาน้ำอื่นมาไป
ได้ครับ
นี่แก้วน้ำกูจริงเหรอเนี่ย กูนึกกระถางต้นไม้ ใครมันคิดซื้อมาวะ ของหวานเลย ทำไมมันเหลือน้อยยัง
ไม่รู้ครับ
แอบกินใช่ไหม โหย ร้านนี้ยิ่งอร่อยซะด้วย แอบสั่งมาจาก TikTok ก็จะแอบกินคนเดียวสักหน่อย ไอ้นี่ คิดว่าจะหนีพ้นเหรอ หนีกูไม่พ้นหรอก แต่เดี๋ยวนะ ใส่อะไรมา ใส่พาน จานมีตั้งเยอะตั้งแยะไม่ใส่แล้ว แหม แอบแซบอยู่คนเดียวเลยนะ
ครับ
ยืนขึ้น ว่าแล้ว ขนมหายไปไหน อยู่นี่นี่เอง เบลลี่เยลลี่
เออเขาไม่ได้จ่ายหรอกครับ
อ๋อ และแกตามไปพบฉันที่ห้องด้วย ฉันมีเรื่องจะต้องทำโทษแกอย่างหนัก
เออ
ไหน
ครับ ปล่อยผมนะครับ ปล่อยผม ไม่ ปล่อยผมนะ อย่า อย่า
จะทำอีกไหม
ทำอะไรครับเนี่ย
ไม่จักจี้
ผมไม่บ้าจี้ครับ
ไม่บ้าจี้เหรอ ไม่บ้าจี้เหรอ จะทำอีกไหม
ไม่ทำครับ
ไม่แน่ใจนะ
เดี๋ยวก็ไม่ไหวแล้ว
ไหนๆงานก็เสร็จหมดแล้วอ่ะ ช่วงนี้มีที่ไหนน่าเที่ยวบ้าง
แล้ว เจ้านายอยากไปเที่ยวที่แบบไหนล่ะครับ
อยากได้แบบ ธรรมชาติต้นไม้เยอะๆมีแสงแดดอุ่นๆ
เออ ผมนึกได้อยู่ที่หนึ่งครับ
จริงเหรอ ไปเตรียมตัวเลย
ได้เลยครับ
ถึงหรือยังเนี่ย
ใกล้แล้วครับอยู่ข้างหน้านี่เองครับตามมาครับ ข้างหน้านี่ครับ
อ้าว ธรรมชาติ สดชื่นเว้ย อะไรเนี่ย พามาลงไม้ทำไม
อ๋อก็ท่านบอกว่าอยากได้ที่ที่มีต้นไม้เยอะๆแล้วก็มีแดดไม่ใช่เหรอครับ
เอ้ย
เอาจะไปไหนครับ
กลับ
เอ้า
แกนี่มันโง่จริงๆเลยนะ เลี้ยงเสียข้าวสุก ฉันไล่แกออก
ไอเนี่ย
แกว่าไงนะแกเรียกฉันว่ายังไงนะ
ไอเนี่ย
อีกทีดิ
ไอเนี่ย
กูให้มึงมาเป็นยามเนี่ยคอยรักษาความปลอดภัยมึงมานอนงี้แล้วใครจะดูแลฮะ
อย่าเรียกผมว่ายามครับ
แล้วจะให้เรียกอะไร
เรียกผมว่าสิ
สิอะไร
Security
ตลก
ตลกนะมึง
ไอเนี่ย ที่ผ่านมาเนี่ย กูคงจะรุนแรงกับมึงไปมากเลยสินะ ขอบคุณมึงมากนะ ที่ทำให้กูได้รู้ความจริง ว่าอะไรที่สำคัญ หรืออะไรไม่สำคัญ โรงงานไม้ทั้งหมดเนี่ย กูขอมอบให้มึงนะ
เดี๋ยว คุณยกให้ผมแล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหน
ฉันจะไปอยู่วัด ฉันจะไปอยู่วัด